อร่อยอร่อยไก่ทอดนี่มันอร่อยจริงๆเลยในวันนี้ได้ข่าวมาว่าช่วงนี้ เอ็น เจ โดนพวก Villager รุมแกล้งตลอดเลยไม่รู้ว่าเรื่องจริงหรือเปล่าเอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้เราไปดูกันดีกว่าว่า เอ็น เจ น่ะโดนรุมแกล้งจริงไหมเอ๋แต่อย่าง เอ็น เจ เนี่ยนะจะโดน Villager รุมแกล้งไม่อยากจะเชื่อเลยฮะว่าแต่ตอนนี้ เอ็น เจ อยู่ไหนกันนะ
โอ้ยช่วงนี้เซ็งชะมัดเลยอ่ะเฮ้ยดันไปติดหนี้พวก
เฮ้ย
villager เขาซะได้งอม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 ทำให้จะต้องโดนทนแกล้งแบบนี้ไปอีกนานแค่ไหนนั่นเนี่ย แกก็ช่างเถอะเรื่องแค่เนี้ยจิบใจอยู่แล้วถ้าแลกกับการไม่ต้องจ่ายหนี้เฮ้ย
เฮ้ติดหนี้ Villager อย่างนั้นเหรออ๋อหรือว่านี่คือเหตุผลที่ เอ็น เจ โดนแกล้งกันนะอย่างนี้นี่เอง เอ็น เจ ไปติดหนี้ Villager ก็เลยโดนพวก Villager รุมแกล้งปะโถเอ๋ย
งอมงอมเมาละเฮ้ยกลับไปทำความสะอาดบ้านดีกว่า
เฮ้ยเดี๋ยวนะ เฮ้ยอะไรกันล่ะเนี่ยเดี๋ยวนะนี่มันแกล้งกันโหดเกินไปหรือเปล่าอะระเบิดเลยเหรอ เฮ้ เฮ้ Villager อย่างนั้นเหรออย่าบอกนะว่านี่คือ Villager ที่แกล้ง เอ็น เจ น่ะโอ้ยหัวเราะขนาดนั้นใช่แน่ๆเลยแกล้งแล้วก็ขำด้วยอ่ะนิสัยไม่ดีชะมัด อุ้ยซอยขายิกเลยอะไรจะอารมณ์ดีขนาดนั้นล่ะเนี่ยเฮ้ เฮ้ยไปนู่นแล้วเฮ้ยว่าแต่ เอ็น เจ เป็นยังไงบ้างเนี่ยเฮ้ย เอ็น เจ เฮ้ย เอ็น เจ เธอโอเคหรือเปล่านะ
โอ๊ย เอ้าเฮ้ยสวัสดีชิกกี้อ๋อไม่มีอะไรหรอกฉันสบายดีพอดีว่าเหมือนจะติดกับดักสัตว์นะสิ
เอ๋ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วฉันเห็นเหตุการณ์ทุกอย่างเลยมันเกิดอะไรขึ้นน่ะไหนเธอมาเล่าให้ฉันฟังสิ
เหตุการณ์อะไรอย่างนั้นเหรอ
ก็เธอโดน Villager แกล้งไม่ใช่หรอเมื่อกี้เนี่ยแถมในหมู่บ้านตอนเนี้ยเขาก็เล่ากันไปทั่วเลยนะว่าเธอโดน Villager รุมแกล้งน่ะ
เงยนายเข้าใจผิดแล้วฉันไม่ได้โดนลุมแกล้งสักหน่อยมไม่มีเหตุผลให้ต้องโดนลุมแกล้งเลยนี่นาคิดมากหรือเปล่าฉันแค่โดนพาดไปเหยียบกับดักเฉยๆอ่ะ
เฮ้ยเธอโกหกใช่ไหมอ่ะ เอ็น เจ
เออ
เธอดูเลิ่กลั่กนะ
เออไม่ได้โกหกสักหน่อยอ่านี่นี่นี่ไปกินข้าวบ้านฉันดีกว่าป่ะ
เฮ้ยโอเค
วันนี้ฉันเลี้ยงเองอ่ะ
เฮ้ยเลี้ยงเหรอโอเคแจ๋วเลยแจ๋วเลย
เออ
เฮ้ยเธอเนี่ยนะจริงๆฉันน่ะรู้อยู่แล้วแหละว่าเธอโดนแกล้งเพราะอะไรน่ะ
ฮะ
เมื่อกี้นี้ฉันได้ยินเธอพูดนะว่าเธอติดหนี้ Villager น่ะ
นะนายรู้แล้วอย่างนั้นเหรอ
เอ้ยก็ใช่นะสิหน่อยแน่ฉันบอกแล้วไงอย่าไปยืมตังค์ Villager ไปทั่วนะ
ก็ฉันขัดสนนี่นาก็เกมมันจะออกมาแล้วอ่ะมันจะออกมาไม่กี่วันนี้แล้วแต่ฉันยังไม่มีตังค์เลยอ่ะก็เลยต้องแบบว่าไปหยิบยืมอ่ะ
เฮ้ย ไอ้พอยืมแล้วไม่มีตังค์จ่ายเขาก็เลยมาแกล้งแบบนี้นะสิ
เฮ้ย แต่เขาบอกว่าถ้ายอมให้แกล้งแบบนี้ไปสักสัปดาห์หนึ่งอ่ะจะไม่คิดเงินเลยนะ
เฮ้ย villager นั่นก็โรคจิตชะมัดไอ้เอาเป็นว่าไปบ้านเธอก่อนดีกว่าฉันว่าเราจะต้องทำอะไรสักอย่างแล้วอะ
อืม เข้าใจแล้วนะไม่เห็นจะเป็นเรื่องใหญ่เลยอ่ะ
เฮ้ยถ้าโดนแกล้งอย่างนี้ไปเรื่อยๆเดี๋ยวเธอก็ตายจริงๆขึ้นมาหรอก
เอ้ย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 มันอย่างฉันไม่ตายง่ายๆหรอกนะ
เฮ้ยเธอเนี่ยนะ
อืมเอาล่ะถึงบ้านฉันแล้วมาเดี๋ยววันนี้จะทำอาหารให้นายกินโอ้
เอ๊ะ
เออเออเออคือว่าสงสัยสงสัยนกมันจะบินมาแล้วก็แบบว่าคาบขยะอะไรมาอย่างนี้หรือเปล่านะ
เฮ้ย เดี๋ยวสิ เอ็น เจ นี่มันไม่ปกติแล้วทำไมบ้านเธอถึงได้สภาพเป็นแบบนี้ล่ะขยะเต็มไปหมดเลยอะ
เออช่วงนี้มันก็เป็นแบบนี้ทุกวันแหละสงสัยจะเป็นเพราะฝูงนกอะมันบินอพยพแล้วมันก็คาบขยะมาทิ้งนะสิ
ไอ้ฝูงนกอะไรของเธออย่ามาโกหกนะไม่เห็นมีนกสักตัวเลยเนี่ยเห็นไหมอะ
เออจริงๆแล้วเจ้าพวกวิลเลจเจอร์นั่นมันเอาขยะมาทิ้งหน้าบ้านฉันทุกเช้าเลยอะ
เฮ้ย
<laughs> ดูสวนที่ฉันมันทำอย่างดีสิกลายเป็นที่ทิ้งขยะไปแล้วอ่ะถึงฉันอยากจะแก้แค้นแค่ไหนฉันก็ยังทำไม่ได้อ่ะ
เห็นไหมล่ะฉันบอกแล้วว่าการแกล้งมันจะหนักขึ้นเรื่อยๆถ้าเธอยอมให้แกล้งนะนะ
<laughs> ไงทำยังไงดีอะชิกกี้ ฉันทำอะไรไม่ได้หรอกเพราะฉันเป็นลูกหนี้นี่นา
เฮ้ยไม่จริงไม่จริงหรอกถ้าเธอหาเงินมาคืนได้เธอก็ไม่ต้องโดนแกล้งยังไงล่ะ
ฮะก็จริงของนายไงแต่ว่าฉันจะไปหาเงินที่ไหนอะช่วงนี้ติดเกมซะด้วยสิ
เฮ้ยก่อนอื่นเลยนะต้องจัดการกับเจ้าพวกวิลเลเจอร์ที่มาแกล้งเธอก่อน
เออแล้วนายมีวิธีไหมอะ
เฮ้ยเอาเป็นว่าเข้าไปในบ้านกันก่อนดีกว่า
โอเคเอางั้นก็ได้
ไอ้หัวขยะเต็มไปหมดเลยไอ้เอ็นเจ
เดี๋ยวฉันจะเก็บไปทิ้งให้หมดเลยอ่ะ
อืมดีมากดีมากเอ๊ะเดี๋ยวนะเสียงอะไรน่ะ
อ่า ฮ่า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 
เฮ้ยเดี๋ยวนั่นมันวิลเลเจอร์คนเมื่อกี้นี้นี่เนี่ยนะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
เฮ้ยเดี๋ยวนี่นายเอาขยะมาโยนทิ้งทำไมเนี่ย
ก็เพราะว่าเอ็นเจติดเงินฉันยังไงล่ะฉันจะทำอะไรก็ได้อ่า
เฮ้ยใช่อย่างนั้นที่ไหนกันล่ะติดเงินก็ติดเงินสิ
มันไม่ใช่เรื่องของนายอ่า
ไหนเนี่ยนะเอ้ยว่าขยะเยอะขนาดนี้นายเก็บไปทิ้งเลยนะ
ทำไมฉันต้องทำด้วยอ่า
ก็เอ็นเจเป็นลูกหนี้ไม่ใช่ลูกน้องนายซะหน่อยอะ
แต่ว่าฉันยื่นข้อเสนอให้เอ็นเจไปแล้วว่าจะให้ฉันแกล้งหนึ่งสัปดาห์เอ็นเจจะไม่ต้องจ่ายหนี้ฉันเลยและเอ็นเจก็ตกลงแล้วด้วยอ่า
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้เก็บไปเดี๋ยวนี้เลยนะ
ไม่เก็บแล้วฉันก็จะเอามาทิ้งภาพด้วยอ่า
เฮ้ย เฮ้ยอะไรของนายเลยเนี่ยเจ้าวิลเลเจอร์ตัวนี้หน่อยแน่น่าโมโหชะมัดเลยเอ็นเจเธอไปตกลงแบบนั้นได้ยังไงกันล่ะ
อืมเป็นความผิดของฉันเองฉันคิดน้อยไปหน่อยอ่ะเพราะฉันคิดว่าฉันไม่อยากจะไปหาเงินมาใช้หนี้ฉันขี้เกียจอ่ะ
เฮ้ยเธอเนี่ยนะจากความขี้เกียจโดยเฉพาะเลยเนี่ย
โอ้ยทำไงดีล่ะฉันก็ไม่อยากโดนแกล้งแบบนี้อีกต่อไปแล้วด้วยอ่ะ
ถ้าเป็นอย่างนี้เลยก็นะเดี๋ยวอีกสักพักเจ้านั่นมันต้องเอาขยะมาทิ้งเพิ่มแน่นอนเลยเก็บเท่าไหร่ก็ไม่หมดหรอก
เออ
เอ้ยเอาเป็นว่าเอาเป็นว่าเดี๋ยวฉันจะทำการแก้เผ็ดเจ้าตัวนั้นให้นะ
ว่ายังไงอะ
ก่อนอื่นน่ะเราจะต้องสร้างกับดักซะก่อนไงล่ะ
โอเคแจ๋วเลย
งั้นเรามาเริ่มสร้างกันเลยดีกว่า เอ็น เจ
ลุย
ลุยเก็บขยะก่อนเก็บขยะก่อน
เอาล่ะเท่านี้กับดักก็เสร็จแล้
ใช่แล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วแหละ
ว
เอ็น เจ
รับรองว่าถ้าเจ้านั่นมาแล้วก็มันจะต้องซี่ไงแกแน่ๆ
เฮ้ยแล้วเดี๋ยวเจ้านั่นต้องมาทิ้งขยะอีกแน่นอนเอาเป็นว่าเราไปแอบดูกันดีกว่า เอ็น เจ
โอ้ฉันว่าน่าจะใช่นะเหมือนจะขนขยะมาใกล้ๆแล้วหรือเปล่าฉันได้กลิ่นขยะมาโชยมาเลยอ่ะ
เอ้ยจมูกเธอนี่ดีชะมัดเอาเป็นว่าไปซ่อนตัวก่อนดีกว่า ตรงนี้แอบตรงนี้แอบตรงนี้แอบหลังบ้านเธอถ้าเจ้านั่นมาโยนทิ้งขยะอีกแล้วก็นะจะต้องโดนกับดักแน่นอนเลย
ชัวร์ป้าบเลย
เออ
มาหรือยังอ่ะโอ้
อ๋อ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเจ้านั่นมาจริงด้วย
มาแล้ว เฮ้ยมันเอาขยะมาจากไหนเร็วจังเลยเนี่ย
โอ้ยเหมือนว่ากำลังหาที่ทิ้งอยู่หรือเปล่านะ
เฮ้ยแน่นอนนะสิมันจะต้องเอามาโยนทิ้งบ้านเธอนี่แหละ
นั่นยังไงเล่าโถ่
นั่นไง เฮ้ย มันโยนทิ้งจริงด้วยโอ้โหรอบนี้ขยะเยอะกว่ารอบที่แล้วอย่างกับ
ย โอ้โหยเอ้ยดูสิเจ้านั่นหัวเราะใหญ่เลยอ่ะ
เอ็น เจ เอ้ยแต่ไม่เป็นไรระวังกับดักไว้แล้ว
จริงสินับถอยหลังรอได้เลย
เฮ้ยนั่นไง
ป้าบวยล่วงไปแล้วชิกกี้
แจ๋วเลยกับดักทำงานแล้ว เอ็น เจ เฮ้ยขอดูหน้าเจ้านี่หน่อยแล้วกันเลย
ไอ้ปล่อยฉันไปนะทำแบบนี้เพื่ออะไรอ่ะร่วมมือกับเอ็นเจอย่างนั้นเหรองั้นฉันจะไม่ยอมยกหนี้ให้นะ
จะไม่ยกหนี้ให้จริงๆอย่างนั้นหรอถ้าอย่างนั้นเลยก็ฉันจะทำการโยนขยะลงไปใส่หัวนายข้างล่างนี่เลยเอาไหมล่ะ
เฮ้ยเฮ้ยอย่านะเว้ย
บอกมาก่อนสิว่าจะไม่ทำอีกอะฮะ
นี่ที่เอ็นเจเป็นมาตั้งเยอะยังไงฉันก็จะเอาเงินคืนถ้าทำแบบนี้
นี่แน่
ไอ้หยุดนะอ่ะหยุดนะ
นี่แน่ ไอเอาอีกหรือเปล่าเอาอีกหรือเปล่าขยะฉันมีอีกเยอะเลยนะฮะ
ไอ้นี่มาขยะจากบ้านฉันนี่นะไอ้
นี่แน่นี่แน่โยนใส่หัวนายแบบนี้ไปเรื่อยๆจะยอมหรือยังจะยอมหรือยัง
หยุดหยุดเดี๋ยวนี้นะ ฉันยอมแล้วฉันยอมแล้วฉันยอมแล้วอ่ะฉันยอมแล้วอ่ะเอาไปเลยหนี้ที่มีทั้งหมดฉันยกให้อ่ะ
เฮ้ยแค่นั้นยังไม่พอหรอกนายน่ะต้องมาทำความสะอาดบ้าน เอ็น เจ ให้ด้วยเข้าใจไหมถ้าไม่อย่างนั้นล่ะก็ฉันจะโยนขี้ใส่หัวนาย
ฉันเข้าใจแล้วอ่ะ
เฮ้ย โอเคโอเคถ้าอย่างนั้นล่ะก็มาทำความสะอาดบ้าน เอ็น เจ เดี๋ยวนี้เลย
อ่า
นั่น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 เห็นหยากไย่ตรงนั้นไหมจัดการให้เรียบร้อยเลยนะ
อืม
เออดีมากดีมาก
เรียบร้อยแล้วอ่าสะอาดหมดจดอ่ะ
แจ๋วเลยเอาแหละเท่านี้ก็หายกันแล้วนะกลับบ้านไปได้แล้ว
เข้าใจแล้วอ่า
อย่ามาแกล้ง เอ็น เจ อีกล่ะเข้าใจไหม
จะไม่แกล้งแล้วครับอ่า
โอเคไปได้ไปได้โอ้ยวิ่งเร็วขนาดนั้นกลัวอะไรขนาดนั้นล่ะเนี่ยเอ้ยไปเลยแล้วอย่ากลับมาอีกเข้าใจไหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชิกกี้
ว่าไง
ไปหรือยังอ่ะ
มันไปแล้วมันไปแล้ว
เฮ้ยแล้วแล้วแล้วว่ายังไงอ่ะ
เฮ้ยมันบอกว่ามันจะไม่ทำอีกแล้วมันจะไม่เอาขยะมาทิ้งอีกแล้วนะ
แจ๋วเลยแล้วแล้วเรื่องหนี้ของฉันอ่ะ
อ๋อเรื่องหนี้อ่ะมันก็ยกหนี้ให้ไม่เอาแล้วเงินน่ะ
ว้าวแจ๋ว แล้วนี่นาชิกกี้นายน่ะสุดยอดเลยอ่ะ
เอ้ยแจ๋วเลยเท่านี้เธอก็ไม่ต้องโดนแกล้งแล้วเอ็นเจ
ฉันจะไม่โดนแกล้งอีกต่อไปแล้วฉันไม่ต้องจ่ายหนี้ด้วยแบบนี้มันเจ๋งสุดๆไปเลยนี่นา
เออใช่แล้วใช่แล้ว
แล้วแล้วแล้วอย่างเงี้ยฉันก็ไปนั่งเล่นเกมได้ทั้งวันแล้วสินะ
ไม่ได้เธอจะต้องไปขุดเหมืองหาเงินมากับฉันก่อน
โอ๊ยอะไรอ่ะในเมื่อไม่ต้องจ่ายหนี้เราก็ไม่เห็นต้องหาเงินเพิ่มเลยอ่ะ
ไหนเธอบอกฉันสิว่าเธอมีหนี้กับแค่คนเดียวหรือเปล่าน่ะอืม
เออ
ที่ฉันได้ยินมาน่ะนะเหมือนว่าจะจะติดหนี้อยู่กับหลายคนเลยนี่ฮะ
ก็ก็จริงของนายอ่ะเอ้ยเลิกไปสนิทเลยเคลียร์ได้หนึ่งคนแต่เหลืออีกตั้งสิบห้าคน
เฮ้ย เพราะฉะนั้นล่ะนะเธอจะต้องนี่ไปไปกับฉัน
อ้า ฉันไม่อยากไป
ไปขุดเหมืองหาเพชรกับฉันเดี๋ยวนี้เลย
ได้โปรดเถอะฉันอยากเล่นเกมอ่ะ
เดี๋ยวจ่ายหนี้หมดแล้วค่อยเล่นไปเดี๋ยวนี้เลยไปเร็ว
เฮ้ยเข้าใจแล้วนะ
ไอ้เธอเนี่ยนะ
นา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 
ไอ้
ชิกกี้ขอบคุณมากเลยนะแหมวันนี้นายเก่งชะมัดเลยอ่ะหาแหล่งขุดเพชรได้ตั้งเยอะเลยอ่ะ
ใช่แล้วแหละแล้วเพชรส่วนของฉันน่ะก็ให้เธอไปด้วยเพราะฉะนั้นเธอเอาไปจ่ายให้หมดเลยนะนี่แหละ
เฮ้ยนอกจากจ่ายเสร็จแล้วก็ยังมีใช้เหลือๆเลยด้วย
อ๋อแจ๋วเลยถ้าอย่างนั้นน่ะถ้าอย่างนั้นแล้วก็ไว้เจอกันนะ เอ็น เจ
ไว้เจอกันเดี๋ยวฉันจะเอาไปจ่ายหนี้ก่อนนะแล้วฉันก็จะไปนอนกกเพชรที่เหลือ
โอเคโอเคไอ้ ไปหาอะไรกินดีกว่าเหนื่อยชะมัดเลยอ๋อเดี๋ยวนะทำไมรู้สึกไม่ค่อยดีเลยแฮะอืมสัมผัสแปลกๆน่าเป็นห่วงชะมัดเลยแฮะ เอ็น เจ เนี่ยเฮ้ย
ฉันก็กำลังจะเอาเงินไปใช้หนี้ได้โปรดเถอะอย่าดักปล้นฉันเลยอ่ะไม่อย่างนั้นแล้วก็ฉันก็จะใช้หนี้ไม่หมดนะสิ
โอ้ยนี่มันผ่านมาหลายเดือนแล้วทำไมเธอยังไม่จ่ายหนี้อีก
ลูกพี่ครับลูกพี่ครับดูเหมือนว่าเพื่อนเราจะโดนข่มขู่มาด้วยนะครับครั้งที่แล้วที่ เอ็น เจ ยืมไปซื้อเกมนะเห็นว่ายกหนี้ไปแล้ว
โอ้อย่างนั้นเหรอนี่เธอใช้วิธีไหนข่มขู่คนของฉันล่ะเนี่ยฮะ
เออฉันไม่ได้ข่มขู่สักหน่อยอ่ะเออเขาเขาตั้งใจที่จะยกหนี้ให้ฉันเองอ่ะ ปล่อยฉันไปเถอะนี่ไงเราฉันเอามาจ่ายแล้วนี่ไงเนี่ยในส่วนของนายอ่ะทั้งสองคนเลยอ่ะ
ฮ่าฮ่าฮ่ายังไม่รู้จักสิ่งที่เรียกว่าดอกเบี้ยสินะ
เออดอกเบี้ยอะไรของนายแต่ถึงจะเป็นดอกเบี้ยจริงแค่เดือนเดียวมันก็ไม่เยอะขนาดนั้นหรอกนะ
ฮ่าฮ่าฮ่ารู้ไหมว่าคนรอคอยนะมันปวดใจแค่ไหนเพราะฉะนั้นดอกเบี้ย หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ จ่ายมาเลยสิบเท่าร้อยเท่าเอามาให้หมด
จะบ้าหรือไงอ่ะแบบนี้ฉันก็หมดตัวเลยนะสิแบบนี้มันโกงกันชัดๆเลยอ่ะฉันจะไปแจ้งคุณลุงกำนันนะให้มาจัดการพวกนายให้หมดเลยอ่ะ
เธอคิดว่าเธอจะไปจากตรงนี้ได้อย่างนั้นเหรอฮ่าฮ่าลองคิดหนีดูสิฉันจะเชือดเธอโดยดาบไดมอนด์อันนี้เลยฮ่าฮ่าฮ่า
เออทำยังไงดีเออจะฉันฉันฉันไม่อยากให้ทั้งหมดเลยอ่ะเออได้โปรดเถอะนะเออฉันหามาด้วยความเหน็ดเหนื่อยเลยนะ
เฮ้ยแย่แล้วนั่นไง sense ฉันไม่พลาดจริงๆด้วย เอ็น เจ กำลังโดนดักปล้นอย่างนั้นเหรอแถมไม่แฟร์เลยนี่แบบนี้ต้องทำอะไรสักอย่างแล้วเฮ้ยทำยังไงดีนะทำไงดีนะอ๋อคิดออกแล้วเอาเป็นว่าฉันจะใช้น้ำยาล่องหนนี้ลองกินดูก่อนแล้วกัน อืมโอ้ยโชคดีชะมัดเลยที่เอามาจากลุงพ่อมดด้วยนะในตอนนี้ฉันก็ได้หายตัวแล้วต่อไปก็ย่องไปด้านหลังมันแล้วกันนะ
เออเออได้โปรดเถอะนะ
เฮ้ยแป๊บหนึ่งนะ เอ็น เจ เอาแหละมาด้านหลังพวกมันแบบนี้จากนั้นฉันก็จะใช้เนี่ยไฟแช็กในการจุดไฟเผาตูดพวกมันเลยนี่นะฮึบ
เฮ้ยเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นน่ะ
โอ้ยโอ้ยอะไรกันเนี่ยเธอทำอะไรลงไปเอ็นเจฮะ
เออฉันฉันไม่ได้ทำฉันไม่ได้ทำจริงๆเออถึงฉันจะมีเวทมนต์แต่ฉันก็ไม่ได้ทำอะไรแบบนี้สักหน่อยอ่ะ
ว่าไงนะเวทมนต์อย่างนั้นเหรอนี่ที่เธอใช้เวทมนต์ได้อย่างนั้นเหรอ
ฮะ โอ้ ใช่สิ ฉันไม่รู้เรื่อง
ไอ้ไอ้ล้านล้านล้าน
เออมันเกิดอะไรขึ้นนะเนี่ยทำไมจู่ๆถึงเป็นแบบนี้ได้อ่ะหรือว่าผีหลอกวิญญาณหลอนอย่างนั้นเหรอเอ้ยหรือว่าจะจะโดนผีหลอกผีหลอกแน่เลยอ่ะผีหลอกอ่ะ
เฮ้ย เอ็น เจ นึกว่าเราเป็นผีซะงั้นเนี่ยโหอุตส่าห์มาช่วยทั้งทีเฮ้ยเอาแหละแต่อย่างน้อยๆก็จัดการเจ้าสองคนนี้ได้เจ้าสองคนนี้มันเป็นเจ้าหนี้ที่ไม่แฟร์เลยอ่ะเพราะฉะนั้นจัดการไปก็คงไม่เป็นไรหรอกนะ <laughs> เอาแหละไปบอก เอ็น เจ ดีกว่าว่าฉันช่วยไว้เมื่อกี้นี้นะเฮ้ยนึกว่าฉันเป็นผีซะงั้นเฮ้ยเฮ้ยวันนี้อากาศแจ่มใสจังเลยนะเฮ้ย เอ็น เจ
อ่ะอรุณสวัสดิ์ชิกกี้ว้าว
อรุณสวัสดิ์ เอ็น เจ ในวันนี้นะถึงเวลาเก็บเกี่ยวพืชพันธุ์แล้วไง
อืม ใช่แล้วดูสิอากาศดีสุดๆไปเลยอะวันเนี้ย
เออสุดยอดไปเลย
แหม การไม่มีหนี้เนี่ยเป็นลาภอันประเสริฐ
เห็นไหมล่ะฉันบอกแล้วไม่มีหนี้นะนะเธอก็แค่ต้องปลูกผักกินเองแค่นั้นก็สามารถใช้ชีวิตอยู่ได้แล้วเห็นไหมล่ะ
ใช่แล้วเอาละ
ไม่มีคนมาตามแกล้งด้วยเป็นไง
สุดยอดไปเลยงั้นไปเก็บอ้อยกันดีกว่า
เออโอเคโอเควัน่นี้อ้อยของเธอน่าจะโตแล้วแหละฮะ
นี โอ้ เออเจชิกกี้นะนั่นใครอ่ะ
ใครอย่างนั้นเหรอเอ๊ะ villager ที่ไหนอีกล่ะเนี่ยทำไม villager หมู่บ้านนี้เยอะจังเลยแฮะว่าแต่ villager คนนี้มาทำอะไรอะ เอ็น เจ
เฮ้ยแบบนี้มาขโมยกันชัดๆเลยนี่นาชิกกี้
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวนะ villager ตัวนั้นกำลังตัดอ้อยของเธออยู่อะเธอรู้จักกับ villager ตัวนั้นเหรอ
ไม่รู้จักเลยอ่ะ
เออไม่รู้จักแล้วมาขโมยผักได้ยังไงกันน่ะ
เฮ้ยเฮ้ยขโมยใหญ่เลยอ่ะโอ้ยดูจะชอบต้นอ้อยของฉันมากเลยนะเนี่ย
เดี๋ยวนะแล้วตัดต้นอ้อยแบบว่าไม่เหลือโคนมาให้ด้วยอ่ะอย่างนี้มันทำลายแปลงแปลงผักชัดๆเลยอ่ะ
เฮ้ยสวยจะมัดทำยังไงดีอะชิกกี้
เฮ้ยแบบนี้แปลงผักเธอหมดแน่นอนเลยอ่ะ
มันเหลืออีกแถวเดียวแล้วเราทำอะไรสักอย่างสิ
เฮ้ยเฮ้ยหยุดได้เฮ้ย villager นายน่ะนายน่ะ
โอ้
เฮ้ยมาตกใจอะไรเล่าขโมยชัดๆเลยแบบนี้มันขโมยชัดๆเฮ้ย เอ็น เจ มันหนีไปแล้ว
เอ้ยอ้อยฉัน อ้อยอ้อยฉันนะอ้อยฉันนะเอาอ้อยฉันคืนมา
เอ้ยมันหนีไปแล้วเอ็นเจ
เอ้ยแบบนี้ได้ยังไงกันเนี่ยทำไมจู่ๆเจ้าพวกวิลเลเจอร์ถึงเข้ามาในบ้านฉันได้อ่ะ
เอ้ยก็ดูเหมือนว่าในวันเก็บเกี่ยวนะนะจะชอบมีพวกโจรขโมยพืชผักอยู่นะสิ
เฮ้ยแบบนี้ก็เกินไปไหมอ่ะเออขโมยไม่ว่าแต่ไม่เหลือต่อไว้ให้เลยอ่ะ
นั่นสินี่มันขโมยไม่พอทำลายแปลงผักซะด้วยนะเนี่ยแบบนี้มันก็ไม่สามารถโตได้อีกนะสิ
โอ้ย ก็นั่นนะสิ
เอ้ยแต่ยังโชคดีนะยังเหลืออีกแผงนึงนะ
โอ้ยคอยยังชั่วนะ
เฮ้ยนี่ก็อาจจะเป็นเพราะว่าแปลงผักของเธอน่ะไม่ปลอดภัยนะสิ เอ็น เจ
จริงของนายแฮทำยังไงดีอะชิกกี้
เอาเป็นว่าเดี๋ยวฉันจะทำการอัปเกรด Security ความปลอดภัยของแปลงผักของเธอก่อนแล้วกัน
โอเคงั้นก็ได้
ฉันเชื่อว่าถ้าหากว่ามันยังเหลืออีกหนึ่งแปลงแบบเนี้ยวิลเลเจอร์ตัวนั้นมันจะต้องกลับมาขโมยอีกแน่เลย
จริงในเมื่อมันมาขโมยทั้งสองแถวสามแถวไปแล้วอ่ะมันต้องขโมยแถวสุดท้ายด้วยแน่ๆ
เอ๋ยถ้าอย่างนั้นแล้วก็เดี๋ยวฉันจะทำการวางบางอย่างไว้ให้นะโอเคไหม
เข้าใจแล้ว
เริ่มวางกับดักกันเลยดีกว่า
อ๋อ
เอาล่ะ เอ็น เจ เจ้านี่น่ะนะมันเรียกว่า landmine
แลนไม้
มันก็คือกับดักระเบิดยังไงล่ะ
ว้าวแจ๋วเลยนี่นา
เป็นกับดักระเบิดที่ถ้าเหยียบแล้วก็มันก็จะระเบิดตู้มไงที่เราเห็นในหนังน่ะ
อ่าเข้าใจแล้ว
สิ่งที่เราต้องทำก็คือวางรอบๆแปลงผักของเธอให้หมดเลยนะ
โอ้
ชึบชึบชึบระวังอย่าเหยียบเองล่ะเข้าใจไหม
เฮ้ยเฮ้ยชิคกี้นายอย่าพูดอย่างนั้นสิ
ข้างหลังเธอมีอีกอันนึงระวัง
เฮ้ยเฮ้ยตกใจหมดเลย
เอาแหละวางไปแบบนั้นแหละ เอ็น เจ
เรียบร้อยแล้ว
เพียงเท่านี้แปลงผักของเธอก็ปลอดภัยแล้ว
เนี่ย แจ๋วเลยชิคกี้นายนี่ฉลาดชะมัดเลย
ใช่ไหมล่ะเอาแหละเรารีบไปแอบกันดีกว่า เอ็น เจ
เออมันต้องมาแน่ๆเลยเจ้านั่นน่ะ
ฉันก็เชื่อเหมือนกันว่ามันต้องมาเอาแหละแอบอยู่หลังต้นไม้นี้แล้วกันชึบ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 เฮ้ยมันจะมาอีกเมื่อไหร่ล่ะเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันน่ะแต่ฉันว่าน่าจะไม่นานหรอกมั้งโอ้เฮ้ยชิคกี้
เอ๊ะ
เหมือนจะมาแล้วหรือเปล่าอ่ะ
เฮ้ยใช่เลย
นั่นยังไงเล่ามาจริงด้วยหน่อยแน่
ตัวเดิมเลย เอ็น เจ เฮ้ยแต่ไม่เป็นไรรอบนี้ระวังกับดักไว้แล้วนี่เต็มทุ่งเลย
เฮ้ยเจ้านั่นมันเดินเลี่ยงกับดักไปซะได้อ่ะ
เออมันอาจจะไม่เห็นกับดักหรือเปล่านะ
มันกำลังจะตัดอ้อยฉันแล้วชิคกี้
เฮ้ยแย่แล้วสิ
อ้าวชิคกี้มันตายแล้วว้าว
ว้าวสุดยอดไปเลย เอ็น เจ ฉันเห็นมันกระเด็นขึ้นฟ้าไปเลยเมื่อกี้เนี่ย
นี่ยังไงล่ะสมน้ำหน้า
ฮ่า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 
ลอยเลี้ยวลอยล่องไปเลยอ่ะชิคกี้สมน้ำหน้า
เฮ้ยแจ๋วเลยน่าจะลอยไปดาวอังคารแล้วมั้งเนี่ยสูงขนาดนั้นน่ะ
เออก็จริงใช่แล้วแต่ว่า
อ่า
ถึงนายจะบอกว่าเจ้านั้นไม่สามารถมาขโมยไร่อ้อยฉันได้อีกต่อไปแต่ว่าฉันก็ไม่มีไร่อ้อยเหลือให้เก็บเหมือนกันนะ
เฮ้ย
เฮ้ยชิคกี้จะทำอะไรของนายเนี่ย
เอ้ยเอ้ยโทษทีเอ็นเจฉันลืมคิดไปน่ะแรงระเบิดมันก็ทำลายไร่อ้อยไปนี่นา
ไหนบอกไม่อยากให้ฉันมีหนี้ดูทรงต้องไปกู้หนี้ลุงกำนันมาสร้างใหม่แล้วมั้งเนี่ย
เออเอออ่าฉัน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 ไม่รู้เรื่องด้วยนะ
หน่อยแน่ชิคกี้ หน่อยแน่ นายอีกแล้วยังไงล่ะชิคกี้
เฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยฉันขอโทษฉันขอโทษเอ็นเจ
มันน้อยแน่ไอ้ไอ้ไอ้กลับมานี่เดี๋ยวนี้เลยนะ
ฉันไม่ได้ตั้งใจอ่ะฉันไม่คิดว่ามันจะเป็นอย่างนี้
นายต้องรับผิดชอ
เฮ้ยไม่เอาฉันไม่เกี่ยวไม่ช่วยด้วย
บ น้อยแน่
<laughs>
ให้มันรู้ซะบ้างว่าไผเป็นไผเอาละน้องๆน้องๆที่ดูอยู่ตอนนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ด้วยนะแล้วก็คอมเมนต์กันเยอะๆเลยว่าอยากให้พวกเราเล่นอะไรต่อ
เออใช่แล้วอย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะครับน้องๆเอาเป็นว่าถ้าใครมาแล้วให้พิมพ์คำว่ามาแล้วนะครับ
เออมาแล้วมาแล้ว
เออไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้สี่โมงเย็นเหมือนเดิมนะน้อง
วันนี้พวกเราต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย
ๆบ๊ายบาย
เดี๋ยวฉันจะจัดการนายอีกทีนึงนะชิกกี้
เอ้ย